เฮ้ย กูว่าบรรยากาศแบบเนี้ยเราต้องเล่นผีถ้วยแก้วกันแล้วอ่ะ
มันจะดีเหรอวะพี่ น้องมันก็กลัวอยู่เนี่ย
กูเซตไว้หมดแล้วไม่ต้องกลัวหรอกเนี่ยน้องเขายังเล่นด้วยเลยมะ
เออว่ะ เออเอา จะได้รีบกลับ ไป
อ่ะเอานิ้วมาวาง
มาเร็ว
อ่ะว่าตามกูนะ ดวงวิญญาณที่อยู่ในที่แห่งนี้
ดวงวิญญาณที่อยู่ในที่แห่งนี้
หากมีจริง
หากมีจริง
ให้มาสถิตยังแก้วนี้
ให้มาสถิตยังแก้วนี้
ถ้าดวงวิญญาณมาแล้วให้ไปที่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ไหวแล้ววะผมกลัว
ใจเย็นๆกูขอคำถามนึงนะเดี๋ยวค่อยกลับ
งั้นเดี๋ยวกูถามเองไหนๆก็ไหนๆละ ดวงวิญญาณต้องการอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
เฮ้ย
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 จริงดิ โอ้
ออกปลา
โปร
เฮ้ย
โปรอะไรวะ
โปร10 10 เฮ้ย
ใช่ เอ็งรู้หรือเปล่า ว่าที่มั่นคงอ่ะเขาจัดโปร10 10